สนุกไหมคะ โอเค ถ้าคุณคนสนุกก็ดีใจแล้วเนอะ รั้วจะพังแล้วนะคะคุณคะ <laughs> กระโดดจนรั้วจะพังอ่ะ งั้นเดี๋ยวให้รีมาฝากร้านหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ พวกเรานะคะก็เป็น cast มาจากสยามดอนคาเฟ่นะคะ ก็คือร้านของพวกเราสยามดอนคาเฟ่นะคะ อยู่ที่ดองกี้มอลล์ทองหล่อชั้น 3 นะว่างๆก็แวะไปนั่งเล่นที่ร้านได้นะคะ เปิดเวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะคะ จะรอเจอพี่ๆทุกคนนะ
ฝากด้วยนะคะ แอร์ที่ร้านเย็นมากๆค่ะ นั่งแล้วชื่นใจสุดๆอ่ะน้องเลิฟมีอะไรจะฝากไหมคะ
ก็ขอฝากช่องทางการติดตามของร้านนะคะ มี 3 อย่างก็คือ Facebook เขียนว่าสยามดอนคาเฟ่ค่ะ อันที่ 2 ก็คือ Line Official @siamdoncafe อันที่ 3 เป็น TikTok เขียนเหมือนเดิมเลยค่ะสยามดอนคาเฟ่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ยังไงก็ฝากพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากน้องๆด้วยนะคะอ่ะในกองขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เช็คกี้ pin เช็คกี้ของพวกเรานะคะ จะมีวางขายที่สยามดอคาเฟ่แต่ว่าเรื่องเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ คิดว่าน่าจะไม่เกิน บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะได้ pin เช็คกี้ของพวกเราในชุดนี้เนี่ย ซึ่งแบบ special มากๆ คงไม่น่าจะได้ใส่แล้วเนาะ ก็ฝากลงไปจับจองกันได้ที่คาเฟ่นะคะ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งไหนๆก็ได้พื้นที่แล้วขออนุญาตฝากร้านนิดนึงนะคะ คือว่าเดือนนี้เนี่ยเป็น <laughs> เดือนเกิดของคุโรเนโกะนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตฝาก เนโกะจะมีจัดเซรันนะคะ เป็นอีเวนต์เซรันที่สยามดอคาเฟ่ในวันที่ 30 เดือนสิงหาคมนะคะ อีเวนต์จะเริ่มประมาณ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ยังไงก็อยากเจอทุกคนนะคะ แวะมาด้วยนะ โอเคค่ะถ้างั้นพวกเราขอจบการแสดงเพียงเท่านี้นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อ๋อถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน